โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ จัดกิจกรรมวันเนื้องอกในสมองโลกปี 2568 ภายใต้แนวคิด Smart Brain Surgery ผ่าตัดสมองแม่นยำด้วยเทคโนโลยีอัจฉริยะ เนื้องอกในสมองเกิดจากการเจริญเติบโตผิดปกติของเซลล์ภายในสมอง การเจริญเติบโตเหล่านี้อาจเป็นมะเร็งหรือไม่ใช่มะเร็งก็ได้ แต่ไม่ว่าจะเป็นเนื้องอกชนิดใด ก็สามารถทำให้เกิดอาการทางประสาทได้หลากหลาย โดยหากสมองมีรอยโรคบริเวณนี้แล้ว อาจทำให้เกิดความเสียหายที่รุนแรง เช่น พิการหรืออาจเสียชีวิต หากไม่ได้รับการรักษาที่ถูกต้องและทันเวลา ทั้งนี้เพื่อสร้างความตระหนักและให้ความรู้เกี่ยวกับเนื้องอกในสมอง โดยศูนย์ศัลยกรรม โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ ได้จัดกิจกรรมบริการสุขภาพด้านกลุ่มโรคสมองและระบบประสาท และบริการทางการแพทย์ นวัตกรรมการผ่าตัดเนื้องอกในสมอง เนื่องในวันเนื้องอกสมองโลก 2568 ภายใต้แนวคิด Smart Brain Surgery ผ่าตัดสมองแม่นยำด้วยเทคโนโลยีอัจฉริยะ โดยมีรองศาสตราจารย์นายแพทย์สุรศักดิ์ ลีลาอุดมลิปิ รักษาการผู้อำนวยการโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ กล่าวเปิดงานพร้อมด้วยทีมศัลยแพทย์และอายุรแพทย์เฉพาะทางโรคสมองและระบบประสาท และวิสัญญีแพทย์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ เข้าร่วมงาน ณ ห้องประชุมคอนเวนชั่นฮอลล์ชั้น 6 อาคารกรมพระศรีสว่างควัฒน์ โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ โดยมีหมอก้องสรวิทย์เป็นผู้ดำเนินรายการ
ครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนนะครับแล้วก็ทางราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์นะครับที่จัดกิจกรรมดีๆนะครับให้ความรู้แก่ประชาชนนะครับผมในส่วนนี้ครับผม
วัตถุของการจัดกิจกรรมครั้งนี้ครับ
ครับก็คือเป้าหมายเลยนะครับก็คือเราอยากจะให้ประชาชนได้รับความรู้นะครับเกี่ยวกับโรคเนื้องอกสมองนะครับแล้วก็อยากจะนำเสนอว่าโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ของเรานะฮะมีเทคโนโลยี ที่เพียบพร้อมสำหรับในการรักษา คนไข้ที่ป่วยเป็นโรคเนื้องอกสมองครับนวัตกรรมที่เรานำมาให้นะครับจริงๆมันมีอุปกรณ์เยอะมากเลยนะฮะสำหรับการผ่าตัดสมองนะฮะแต่ว่าห้องผ่าตัดที่เราเพิ่งสร้างเสร็จเนี่ยเป็นห้องผ่าตัดไฮบริดนะครับซึ่งก็จะมีเครื่องเอ็กซเรย์ความละเอียดสูงแบบ2ระนาบพร้อมกับกล้องกำลังขยายสูงนะครับใช้สำหรับการผ่าตัดทางระบบประสาทโดยเฉพาะนะครับซึ่งตัวนี้เป็นตัวใหม่เลยนะครับซึ่งโรงพยาบาลของเราก็ได้มานะครับเป็นตัวเดียวในประเทศไทยเลยครับที่เป็นรุ่นใหม่นี้นะครับ
แล้วก็
คืออย่างตัวเนี้ยครับมันแตกต่างกับตัวเก่ายังไงครับที่แบบการรักษา
ครับผม ก็มันจะมีความชัดของภาพที่มากขึ้นนะครับ ลักษณะของการเวลาเราสามารถขยายภาพเนี่ยมันก็จะชัดตลอดทางนะครับ แล้วก็การทำงานของเครื่องต่างมันก็จะดีขึ้นนะครับผม
แต่จริงๆ นอกเหนือจากเทคโนโลยีอะไรต่างๆ แล้วนะครับ จริงๆ เรามีความพร้อมของทั้งทางด้านบุคลากรนะครับ แล้วก็สิ่งแวดล้อมอะไรต่างๆ ที่เพื่อตอบโจทย์สำหรับการให้บริการที่ครบวงจรนะครับผมสำหรับการรักษา แน่นอนว่าพอพูดถึงเรื่องเทคโนโลยีนะครับเนาะก็เราก็คงมองถึงผลลัพธ์นะครับ ในกรณีที่เราลักษณะห้องผ่าตัดของไฮบริดเนี่ยเป็นถูกสร้างขึ้นมานะครับ เพื่อให้ความรวดเร็วสำหรับในการรักษานะครับ แล้วก็ความแม่นยำความคมชัดของภาพนะครับของกล้องมองต่างๆ ที่มองเห็นเป็นลักษณะของ 4 มิติเนี่ยก็จะให้ความแม่นยำของการรักษา ลดโอกาสเกิดภาวะความผิดพลาดของการรักษานะครับทำให้ผู้ป่วยเนี่ยได้รับการรักษาที่ดีที่สุด
ก็ นอกจากโรคเนื้องอกสมองแล้วนะครับ เราก็ยังจะ ให้ผู้ป่วยแล้วก็ผู้เข้าสัมมนานะครับผู้ สามารถที่จะ เห็นถึงการรักษาของโรงพยาบาลนะครับ ที่มีการทำงานกันอย่างเป็นทีมนะครับ ประกอบไปด้วยทั้งอายุรแพทย์ระบบประสาทศัลยแพทย์ระบบประสาทนะครับ วิสัญญีแพทย์ระบบประสาท หรือว่าเจ้าหน้าที่ต่างๆ พยาบาลต่างๆ ซึ่งเราทำงานเป็นทีมนะครับ เพื่อสามารถที่จะ ให้การรักษากับผู้ป่วยได้อย่างดีที่สุดนะครับ ไม่ใช่สามารถเฉพาะแต่แพทย์อย่างเดียวเท่านั้นนะครับ ซึ่ง การทำงานเป็นทีมเนี่ยมันจะทำให้เกิดผลลัพธ์ที่ดีที่สุด สำหรับโรคเนื้องอกสมองนะครับ จริงๆมันขึ้นอยู่กับชนิดนะครับ ต้องเรียนให้ทราบว่ามันขึ้นอยู่กับชนิดแต่ในภาพรวมเนี่ยประมาณสัก 5-6 คนในแสนคนในประชากรแสนคนนะครับ แต่ว่าแล้วแต่บางชนิด เช่นถ้าเป็นในกลุ่มของ มะเร็งกระจายมาจากบริเวณส่วนอื่นของร่างกาย อันนี้ก็จะพบได้บ่อย อย่างเช่นผู้ป่วยที่เป็นมะเร็ง บริเวณอื่น เช่นมะเร็งปอด มะเร็งเต้านม อะไรอย่างเงี้ยนะครับ กระจายมาที่สมองเนี่ยมีโอกาสประมาณสัก 8-10% ของคนไข้ที่เป็นมะเร็งกลุ่มนี้ก็จะมี ตัวมะเร็งกระจายมาที่สมองได้นะครับ ซึ่งก็พบได้พอสมควรครับ
จริงๆแล้วในส่วนของการป้องกันเพื่อลดการเป็นมะเร็งหรือว่าเป็นเนื้องอกอะไรต่างๆ ก็คงจะเป็นเรื่องของการดูแลสุขภาพทั่วไปนะครับ สิ่งหนึ่งที่เน้นย้ำก็คือเรื่องของการสังเกตความผิดปกตินะครับ เช่นอาการปวดหัวที่เป็นบ่อยๆ หรือมีการอ่อนแรงที่ดูผิดปกติ แม้ไปจนถึงกระทั่งเรื่องของการได้ยินที่ลดลงเพียงข้างใดข้างหนึ่ง ตัวนี้ก็ทำให้เรา ตระหนักนะครับ แล้วก็วินิจฉัยได้อย่างรวดเร็วนะครับ การรักษาเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยก็ไม่ได้น่ากลัวเหมือนในอดีตแล้วนะครับ เรามีเครื่องไม้เครื่องมือที่ค่อนข้างทันสมัยนะครับ และผลลัพธ์ของการรักษาเนี่ยก็ค่อนข้างดีมากครับ จริงๆแล้วก็ต้องบอกว่าถ้าแค่รู้สึกสงสัยหรือว่าเริ่มรู้สึกเกิดความกังวลเนี่ยจริงๆมาพบแพทย์ตั้งแต่เนิ่นๆนะครับ จะทำให้ได้รับการวินิจฉัยได้เร็วนะครับ แล้วก็รักษาได้เร็วเนาะอย่างน้อยๆ ถ้าสังเกตแล้วว่าผิดปกติถึงมาตรวจแล้วไม่มีอะไรก็จะได้สบายใจครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย เราจะอธิบายคำตอบให้ได้ว่าเกิดอะไรขึ้น ถึงแม้ว่าไม่ใช่เนื้องอกก็ตาม
ก็จริงๆของโรงพยาบาลเรานะฮะก็ มีช่องทางในการติดต่อหลายช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่า Line Official ต่างๆนะครับ หรือว่าสามารถที่จะโทรเข้ามาก็ได้นะครับ หรือว่าทำนัดเข้ามานะครับ ก็มีเจ้าหน้าที่เนี่ยที่คอยประสานงานดูแลให้นะครับ ก็อยากจะฝากถึงผู้ชมผู้ฟังนะฮะก็คือทางโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ของเรานะครับ ก็มีความมุ่งหวังมีความมุ่งหมายนะครับ ที่จะ ส่งต่อการรักษาที่ดีที่สุดนะครับ ให้กับผู้ป่วยนะครับ โดยเฉพาะผู้ป่วยทางระบบประสาททุกๆท่านนะครับ เรามีทีมที่มีความพร้อมนะครับสำหรับในการดูแลผู้ป่วยในทุกๆด้านทุกๆสาขานะครับ ก็เท่านี้ครับ
ครับก็คล้ายๆกันนะครับโรงพยาบาลของเรานะครับตามพระปณิธานนะครับของพระองค์ท่านนะครับก็พยายามจะให้บริการสำหรับบุคคลทั่วไปนะครับที่ต้องการเข้ามาปรึกษาหรือในกรณีที่ต้องการถึงขั้นที่ต้องการรักษานะครับเราก็จะให้การรักษาเนี่ยอย่างดีที่สุดอย่างเท่าเทียมกันในทุกๆท่านครับ
สนับสนุนโดยสีพึ่งเมตตา สมปรารถนาพันล้าน รุ่น 888 กูให้มึงรวยเศรษฐีพันล้าน โดยมาดามแบมแบมกัลยากร